สโลงสีหวานครับ เนื้อผ้าสอดหางกระรอกที่เห็นเป็นในคลื่นเห็นไหมครับเห็นเป็นคลื่นคลื่น นี่แหละครับ จะเห็นแหลบๆอยู่นะครับ เขาเรียกสอดหางกระรอกไม่ใช่ว่าทอธรรมดา อันนี้สีแบบเนี้ยที่เข้าไปตัดเสื้อกัน หมายเลข J5039 เขาเรียกว่าสโลงสีหวาน สอดหางกระรอกราคา 2,350 บาท สโลงมีหลายสีนะครับต้องการสีไหนต้องการแบบไหนขอดูขอชมกันก่อนได้ ติดต่อเข้ามาครับเราจะส่งภาพเข้าไปให้ในทางไลน์นะครับสีอย่างนี้นะครับสวยไหมครับตัดเสื้อก็ดี นุ่งนอนก็ได้นุ่งเล่นอยู่บ้านก็ได้ ถ้าถามว่าลุงชัยนุ่งเป็นไหมไม่เป็นนะครับ นุ่งแล้วหลุดมันลื่นต้องใช้เข็มขัดช่วยหรือใช้อะไรบางอย่างที่รัดไม่ให้หลุด เพราะว่าผ้าไหมเนี่ยมันจะลื่นเป็นปกติของไหมเป็นปกติของไหม มี หลากหลายสีนะสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปที่มีผ้าไหมเข้ามาด้วยจะเป็นสีเขียวก็มีโทนเขียวก็มี มันสวยหลายอย่างเดี๋ยวค่อยติดตามกันเข้าไปครับ